กินข้าวครับวันนี้ได้กินปลาสมใจด้วยแหละอยากกินปลาเผาไงตั้งแต่ตอนเที่ยงนะอย่าเพื่อนจะทำอะไรเลยไม่มีตังค์หรอก20่สิบ<ะ>าทก็ไม่มีไม่ได้เอามาเอาตังค์เว้ย ฉันต้องการจะจัดต ouais. uh ูดนายไม่ใช่นี่ก็มั่วเกินโอ้ยชุดสไปดี้รัดเหลือเกินเหมือนถุงขยะเลยอะเอามาตัดเป็นชุดมันแบบชุบๆยังไงก็ไม่รู้ Why'd you do it? I get having a grudge against criminals, but not criminals, killers. No one knows death better than <laughs> the Spider Man that I should see when they feel their <laughs> like arms wrap around them. What special insights do they have? I'm crazy. And you're welcome. For what? Doing what you want to, but I can't. I don't know what you're talking about. I'll show you. I could teach a real predator. to be how you เฮ้ยไม่ใช่เวลามันหายรูปอ๋อไอ้นี่มันที่มันจะเป็นคาเน็ตนี่ว่าเคยดูวีนอมยังเนี่ยเคลตัสใช่หรือเป่ามันชื่อไอเคลตัสเปล่าวะยัง <c oughs> บ่นอะไรให้มากด้ยนะฮะอันนี้มันเป็นฆาตกรตอก่อเนื่องฆาตกรโลกจิต อะไรสักอยาก่างและในอนาคตมันก็จะเป็นคาร์เนสต่อไปคาร์เนสนี่คือส่วนแบ่งของเว<ใ>น,นอมนะเศษเชี่ยวแค่นั้นเองเยาะหน่อยเรียบร้อยโดนใส่ปากไปเรื่อง so i assumed you preferred to handle matters yourself what was that anyway you expected me to just stand there and watch him kill that guy or stop him permanently i am trying to unleash the killer instinct in you boy the one you try so hard to deny that's not who i am and it's not who i want to be ever <coughs> then There will always be a greater predator than you. ไอ้นี่น่าจะเป็นบอสเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบอสมันหลายตัวหรือเปล่าดูท่าจะไม่ใช่คนดีไอ้นี่ก็ด้วย Thanks for the smooth ride I sincerely I return hope the g a คนโรคจิตแม้กระทั่งคนนี้เขาคือใครพี่เขาคือไม่รู้เหมือนผมจำได้คร่าวๆว่าไอคนเนี้ยมันมันเป็นมันเป็นคู่ปรับสไปเดอร์แมนเหมือนกันนี่แหละในคอมิกแต่ว่ามันมันก็เป็นแบบมันเป็นฮันเตอร์อ่ะมันเป็นนักล่าแต่มันมีพลังวิเศษอะไรก็ไม่รู้เลยจำไม่ได้แต่งตัวยุคไหนเนี่ยนั่นน่ะดิ

อะไรที่มันใหญ่ๆนี่ผมชอบชอบดูเฉยๆนะมาแล้ว<ม> <yt> วะอย่าบอกมาได้เล่นเป็นทหารไม่ใช่อะไรกันครับเนี่ยโอโ้โหเหมือนจะลังกานสวัสดีครับพี่สวัสดีน้องด้วยนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ คุณอรัพนัทขอบคุณที่ติดตามด้วยเมื่อวานนี้โอ้โหขอบคุณมากๆเลยวันนี้มาทั้งบ่ายมาทั้งเย็นเลยนะครับก็เวลาปกติก็จะมาประมาณนี้แหละสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับนี่คุยโทรศัพท์อยู่เลยกับตำรวจ că thinkingPIN a b The k i ิงพินไออ้วนนั่นเองไอคิงพินมันชื่อเล่นชื่อฟิสนะครับคิงพินคิงพินเด้อคิงพินที่ไม่ใช่ปลาเดี๋ยวไปจัดการไอพวกนี้ก่อนใกล้นี้กันเราตลกง่ายเฮ้ พวกนี้มันฮิปฮอปจังวะมานี่เลยปาเปิดก่อนได้เปรียบของปืนไหมไม่ต้องใช้อาวุธสู้กับพี่อ่ะเฮ้บลบเช็ดเทสวยลบจุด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 จโคตุดจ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 าดจุดจุดจุด เออโคตเข้มดีเนาะดีมากเอาอีกแล้วออกข่าวอีกแล้วก็แนลออกข่าวตลอดเลยเห็นไหมสวยมากคือแสงมันแบบผมลงมอสไงภามันก็เลยสวยจริงๆออริจินอลมันไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับเออ เพิ่งเยี่ยมสวยไอโน่นเลยเดี๋ยวพวกพวกโจรแถวๆนี้ไม่ต้องไปสนใจมันสนใจไอ้นี่ก่อนเลยปาบรู้เรื่องหรอรู้เรื่องหรอเฮ้ยถึงแล้วลวั้ชูปซอยเมื่อกี้คุ้นๆพี่ ซอยวีนอมเหรอนั่นดูวีนอมเสร็จแล้วใช่ไหมซอยพันห้าโอ้โหไม่ใช่แล้วอันนั้นนะไปไกลแล้ว <c oughs> มีแปดร้อยไหมมีแต่พันห้าแปดร้อยไม่มีเหรอช่วยๆกันหน่อยปึ๊บเรียบร้อยแต่การปั๊บ โอ้โหโอพีมากไปนำขบวนเดี๋ยวถ้าใครมีคนมาขวางนี่พวกขวางนี่เดี๋ยวเราจัดการให้หมดเฮ้ยเสียงอะไรครับเนี่ยอะไรนครับเล่น,น,นเราได้ยังไงฮะชาร์ตปืป้ดปื๊ดปื๊ดเอาไม่โดนเฉย ไปลบลบลบออปืนมาห้ามใช้ปืนแถวนี้ห้ามใช้ปืนถ้าเถื่อนจริงห้ามใช้ปืนโอ,อคิงซะหน่อยดิอเอาวุธิใกล้ได้อาวุธประชิดได้แต่ว่าห้ามใช้อาวุธจำพวกปืนสู้ไม่ได้เว้สวยไปต่อจา้เอาเฮ้ยชิบหายละ เปิดรถคันนี้นี่นะเราเปิดโอ้โหุดยอดสไปเดอร์เซนของเราโคตรแรงผมอยากมีสไปเดอร์เซนอย่างนี้บ้างจังเฮ้ยไม่คิดไปก็ก็ไม่อยากมีหรอกคือเดี๋ยวมันจะไม่หลับไม่นอนไงมันสไปเดอร์เซนสเกินไปอะ โอเคไปต่อจ้ะซไปเดอร์เซนดูหน่อยมีระเบิดหรือเปล่าอันแน่มาอีกอ่ะเฮ้ยป่าอือก็มาเถอะครับเฮ้ยมันใช้ปืนมันใช้ปืนปืนต่อมาป <c oughs> ึ๊บลบชาร์จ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  แรงจัดเออฮืบอ,อานนี้ตบเฮ้ยโคตรแรงหมดเกินจานไหนมีเปล่าแถวหนึ่งฝังทางไปต่อจา้าข้างหน้ามีรถดักจับเราจัดการมันกันอือ

สวยโอ้ยยิ้มชิบหายแล้วเออสวยมีอะไรอีก <c oughs> สนยัยปาบไ<ล>อ้ออลดล u ลดอันนี้ไม่ใช่สีขาวแล้วเปลี่ยนสีแล้วตอนนี้ปาบ ออนั่นแหละสวยสวยโหโคตรมันสกแกนไปด้วยข้างหลังมีแต่ยิงไม่โดนหรอกไกลเกินหรือว่ามันจะตามมาวะไม่น่าตามหรอกมั้งซ้ายขวาโอเคไม่มีอะไรถึงที่หมายหร้อยังครับ ถึงแล้วเรียบร้อยจอดยันแคมนะครับไปหาอะไรกินก่อนได้ครับผมอย่าลืมกลับไปนะเดี๋ยวไม่มีเพื่อนนะมาคุยเป็นเพื่อนก่อน reputation's bad enough without getting blamed for pilfering Picassos. This is Okay, this is And help him. This made my butt look big. Somebody would tell me, right? Spider-Man, Spider-Man. อันนั้ไม่ใช่ร้านปืนเห็นรูปปืนในแมปนี้นึกว่าร้านปืนนึกว่าสไปเดอร์แมนจะใช้ปืนได้ไม่ใช่นี่ว่ามันเป็นภารากิจอ่าลงตรงนี้ใช่ไหมมิวเซียมชอบมากเลยอ่ะผู้หญิงคนนี้คือมันแบบเนียนตามากเลยอ่ะหยแมน i bet that's worth some bank hands off stick to the plan we're waiting for the spider you set off an alarm and bring the cops no amount of money's gonna save you from the kingpin you dig look now kingpin you setting a trap for me with idiots like this <laughs> not gonna happen better take out the cameras or the cops'll blame this all on me สเตลอีกแล้วล่ะครับเด็ดเติร์ดเอาละ่ะจิ้ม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 ,มพอจิ้มเสร็จแล้วเราก็ปุ๊บฟับเล่นมันก่อนเลยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่น่าเห็นมิวเซียมเฮ้ยชิบหายละมีกล้องนี่่าตรงนี้แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีโอเคต้องสเตลหน่อยทางล่างมีคนนึ่ง ฮาร์ดีเพเกินนะสวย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 มีตรงไหนอีกโอ้ยใครเอางูงูจริงหรืองูปลอมเนี่ย โอ้ยเหี้ยเห็นหมดแล้วมาเนี้โอ้ยลูกซองว่ะเช็ด ไอ้นี่ถือลูกซอง Yes เหล่ากี่คนหกคนไอ่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นสีแดงแสดงว่าเห็นแล้วนี่มันกล้องนี่ว่ากล้องนี้ต้องดูดีๆไ โอ้โห oh, ตายยากมากมาแล้วครับพอดีมีขนมปังกับโ oh. อ,อ,อ้พอได้อิ่มท้องพอได้อิ่มท้องพอนึกถึงขนงขนมปังนี่ผมก็ซื้อมาอยู่นะอย่านะอย่าให้ผมมาเรียกน้ำย่อยนะ ยิ่งยิ่งกำลังหิวอยู่เลยเนี่ยกินตั้งแต่ประมาณน่าจะประมาณห้าโมงแล้วมั้งเฮ้ยปืนหลบหลบไม่ทันเว้ย มันจ right. ั e เออสวยเรียบร้อยเหลือสองคนคนนี้สเตลได้ไหมไปไเดินไปไฟเดินมันมาไม่ใช่นี่เลย ฟิเนชเรียบร้อย12คนยไม่มีเพื่อนเท่ากับไรต์ตตนแสดงว่าล่องหนนะเด็กเดี๋ยววเแมนเฮ้ยมาละก็มา

มาเลยเหรอนี่ก็พอเฮ้ยเฮ้ยสวย <caso cuyết nói> สกแกนต่อเห็นไหมอยู่ด้านล่างเฮ้สาวน้อยเราจะไปไหนล่ะเอเลยเยอะแคย่างมั่วเลยมาหนีไปีกอ โอ้หนีบ่อยนะเนี่ยสาวคนนี้สู้ไม่ได้หนีอย่างเดียวเลยเหรอฮะอุ้ยโดนว่ะอุ้ยชิดเฮ้ยหลบหลบลบหลบ

โอ้ไปอีกแล้วโอ้ยมันผิวแล้วเกินไม่สาวคนนี้นี่ต้องจับให้ได้ก็มาเถอะครับอุ๊ยโดนวะหายกะนั่นไง มาดิครับลบลบน่ารักจังเลยอะน่ารักตรงไหนหรอครับเรียบร้อยทำได้แล้ว I was transferred to Ravencroft. The kingpin came to see me. Just to be clear, we're talking about Wilson Fitz. Yes, he said he knew I was after power, and and he could give it to me. You'd owe him. That's how it always works, isn't it? The doctors did experiments. They called it DNA crafting or crisscrossing. Cross-species genetics? You've seen what can happen. Why would you do that to yourself? Boy, you are thick. I made it for you so I could so so be together. But then the kingpin ordered me to kill you or die myself. So I couldn't. I can't. Felicia, I. I don't know what to say. Don't say anything. I'm not interested in your face, just your lips. Hey. I can get you help. Witness protection. A new life safe from the kingpin. And maybe maybe someday we can get to know each other like normal people. I don't want to be normal people. <coughs> <coughs> Run away with me.. <coughs> we'll go somewhere exotic. With our power, we can live like royalty, adventure, excitement, romance. And that sounds terrible to you. No, but I've got responsibilities. Well, I'm not one of them. Don't worry about me i've always done fine with a target on my back i can't just let you go fisk owns too many cops if i'm in custody i'm as good as dead you can't do that to me any more than i can do it to you you ever decide you want some fun in your life look me up wait wait ขอบคุณครับ <laughs> <laughs> ก็ทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็มาพูดคุยกับผมนี่นับว่าเป็นพี่น้องหมดนะครับผมก็เพื่อนร่วมโลกนะครับเนาะมีอะไรพูดคุยกันได้ซะได้แต่เย่เกอะเงินก็พอไม่มีตัง์รู้ไหมว่าการยืมตังทำให้แบบมิตรภาพของของเพื่อนนี่หายไปเลยนะอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะครับ เอาไปหนึ่งไลค์ครับผมขอบคุณ,คณมากเลยครับน้องปียบุตรสวัสดีจ้ะเข้าไปเลยขอเบิ่มๆหน่อยนะครับขอบคุณมากเลยเอาคุณทีณ่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆว้าว Everyone knows Fisk is Harry as You're saying he's actually top crime boss in New York? That's what I've been hearing. I'm uh, working with Whitney Chang on a story, and she needs proof. You're closer to Fisk than anyone I know. Not really. He, he keeps his business private. But as an investor, I do have access to his financial records. Oh. Okay. One of the addresses you gave me came up. Large payments to a security consultant. Fisk handles all the personnel decisions. He's the one who hired this Kravenoff guy. But he cooked the books. So technically, OzCorp's paying him. He's trying to throw me under the bus. Join the club. Hey, what's up now? be now. please now. Oh, did they launch this? It's just. I trusted someone I shouldn't have. And I probably should have seen it but after losing my dad and uncle Ben I guess I wanted to believe you wanted a father figure I know what that's like My dad shut me out of his life to focus on saving his own And all he ended up leaving me was the disease that killed him Huh <laughs> <laughs> ไอ้นี่แหละที่มันจะเป็นกรีนก๊อบลินคนต่อไป Tell me about you <Very> บอกมานะ <Very> ว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับ <I 'm S 1> นายเ <sorry. S 1> นะี่ย What is it It's genetic very rare oh. g e t i degenerative My father extended his life by spending a fortune while he looked for a cure พ่อมันเป็นคนทํา I don't have that kind of time There's got to be some hope gene therapy That's what all my dad's research was about. Uh my Tad Your Task Force. Their body armor has medical applications. Can it help at all? It's not a cure, but it can give mobility to people who can't get around on their own. The Task Force has helped me improve on it and protect my research from criminals who'd steal it. As to work with Fisk. Yeah. he knows you're sick he you figured it out and now he's waiting for me to die so he can take oscorp for himself listen pete take it from a guy who knows when the people you trust turn their back on you it's just proof you have to handle your problems problem with เกม Resident Evil ภาค1 2 3โอ้โหดูหลายครั้งแล้วยังเนี่ยดูแล้วดูอีกใช่ไหม r e s i d e n อ Evil ภาค1 2 3นี่คือออริจินอใช่ไหมไม่ใช่ภาค remake ือเปล่า เลือดของสไปเดอร์แมนหรอไเดอร์แมนบาดใช่ปะ okay. เดี๋ยวเราต้องเปิดดูก่อนอัปเกรดซะหน่อยสูตรของเราไม่มีโว้ยตอนนี้มันสามพันอัพไปเลยอ๋อเป็นภาคออริจินอลภาคออริจินอลคลังมากๆนะครับคนรุ่นผมนี่จะชอบมากๆสี่พันอัพไป yes อู้น่าจะแรงมากๆเลยเต็มออกจากอพาร์ตเมนต์ทุกภาคออริจินอลนี่แหละมันเป็นแบบน่ากลัวมากถึงจะนานแค่ไหนผมกลับไปเล่นผมยังกลัวเลยมันเป็นภาคที่แบบสุดยอดมากๆเลยนายเคมนินนลอยู่ไหนวะ It's, it's fun, just right? in. Webs needs something to stick to.